ขวานพลั่วเชือกขดไขว้ในสมอ ติดที่คอสำเหนียกเรียกทหาร ช่างสนาม นามระบือ ลือมานาน ทั้งเกียรติยศ การงาน ไม่แพ้ใคร ในสนามเราทำการล้วนงานหนัก ทั้งขุดตัก ยกลาก กระชากไส เสียมขุด พลั่วตัก หนักเข้าไป เหนื่อยเท่าไร อดคำไม่นำพา ทหารเหล่าช่าง ผู้มีบทบาทในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมิน้อยกว่าทหารเหล่าอื่นๆ จากสถานการณ์อุทกภัยในภาคใต้ขณะนี้ ส่งผลให้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 4 มีการเตรียมความพร้อมด้านบรรเทาสาธารณภัย เพื่อเตรียมการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้อย่างทันท่วงทีและทันเหตุการณ์ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก และแม่ทัพภาคที่ 4 ที่มีความห่วงใยและให้ความสำคัญต่อสถานการณ์ในห้วงเวลานี้ กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 4 พร้อมด้วยหน่วยทหารช่างในพื้นที่ ได้นำยุทโธปกรณ์ซึ่งเป็นเครื่องจักรชนิดหนึ่งมาใช้ในการเชื่อมเส้นทางที่ขาดให้กลับมาใช้งานได้ในเวลาไม่นาน ยุทโธปกรณ์ดังกล่าวก็คือสะพานเครื่องหนุนมั่นแบบเร่งด่วน MFB หรือ Modular Fast Base ในทางยุทธวิธี สะพาน MFB จะถูกใช้ในภารกิจสนับสนุนการเคลื่อนกำลังพลในการข้ามลำน้ำ เป็นชุดอุปกรณ์สะพานที่สามารถเคลื่อนย้าย วาง และเก็บสะพานได้ด้วยรถหนึ่งคัน สามารถทอดสะพานที่มีความยาวได้ที่ 15 เมตรต่อคัน รับน้ำหนักสูงสุดได้ 60 ตัน ความเร็วในการสร้างสะพานหนึ่งทอดจะใช้เวลาประมาณ 9-11 นาที ซึ่งเหมาะต่อการนำมาใช้เชื่อมต่อเส้นทางที่ถูกกระแสน้ำพัดขาด ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติชั่วคราว ก่อนที่กระแสน้ำจะลดลงจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติ และสามารถดำเนินการซ่อมแซมเส้นทางให้กลับมาใช้สัญจรได้อีกครั้ง โดยกองทัพบกพร้อมทุ่มสรรพกำลังและยุทโธปกรณ์ต่างๆที่มี เพื่อให้การสนับสนุนช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน และเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ที่ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง และเต็มกำลังขีดความสามารถจนกว่าอุทกภัยในครั้งนี้จะผ่านพ้นไป